Good morning, everyone.
Good morning,
How are you doing?
I'm okay. How are you?
I'm good. My name is Amanda and Mr.
โรเบิร์ต
We are going to start Happy Relaxation on March 21st, 2025 วันนี้นะคะเราจะพากันมาจ่ายตลาดค่ะ โดยวิธีเล่นนะคะจะให้นั่งกันเป็นแถวแถวละประมาณ 6 คนค่ะ โดยจะให้ผู้เล่นคนที่ 1 เป็นคนเริ่มพูดว่าฉันจะไปตลาด เช่นแบบว่าจะไปตลาดซื้อผักบุ้ง แล้วคนต่อไปก็บอกว่าฉันจะไปตลาดซื้อผักบุ้ง แล้วก็เติมสิ่งของที่ตัวเองจะซื้อ เป็นฉันไปตลาดจะซื้อผักบุ้ง ซื้อปลาทู แล้วก็คนที่ 3 ก็เอาคำพูดของคนที่ 1 คนที่ 2 ต่อไปเรื่อยๆค่ะ ให้จำของคนที่ 1 คนที่ 2 ไป
ต้องดูข้างหลังก่อนนะ
ค่ะ ถ้าในนั้นในแถวนั้นใครที่ตอบไม่ได้หรือตอบไม่ทันก็ให้ออกมา มอบความสุขให้กับเพื่อนๆนะคะ
วันนี้แม่จะไปตลาด ซื้อมะละกอ
วันนี้จะไปตลาดซื้อมะละกอและซื้อหน่อไม้
วันนี้จะไปซื้อมะละกอ หน่อไม้
ผักบุ้ง
วันนี้ฉันจะไปตลาดไปซื้อมะละกอ หน่อไม้ ผักบุ้ง แล้วก็มะนาว
วันนี้ฉันจะไปตลาดไปซื้อมะละกอ ซื้อหน่อไม้ ซื้อผักบุ้ง ซื้อมะนาว ซื้อปลาทู วันนี้ฉันจะไปตลาดจะไปซื้อมะละกอ หน่อไม้ ผักบุ้ง วันนี้ฉันจะไปตลาดไปซื้อมะละกออะไรวะ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ ยอมยอม วันนี้จะไปตลาดไปซื้อฟักทอง
วันนี้ฉันจะไปตลาดซื้อฟักทองซื้อปลานิล
วันนี้ฉันจะไปตลาดซื้อฟักทอง ซื้อปลานิลและปลาทู
วันนี้ฉันจะไปตลาด ซื้อฟักทอง ซื้อปลานิลซื้อปลาทู ซื้อแตงโม
วันนี้ฉันจะไปตลาด ไปซื้อฟักทองปลานิล
ผมเครียดหรือว่าไปเนี่ย
ปลาทูอะไรปลาทูปลากระพง วันนี้ฉันจะไปตลาดซื้อข้าวค่ะ
วันนี้ฉันจะไปตลาดซื้อข้าวซื้อนมค่ะ
วันนี้ฉันจะไปตลาดไปซื้อข้าวไปซื้อนมไปซื้อถั่วเหลือง
วันนี้ฉันจะไปตลาดไปซื้อข้าวไปซื้อนม ไปซื้อถั่วเหลือง ไปซื้อถั่วเขียว
วันนี้ฉันจะไปตลาดไปซื้อข้าวไปซื้อนมไปซื้อถั่วเหลืองไปซื้อถั่วเขียวไปซื้อไก่ค่ะ
วันนี้ฉันจะไปตลาดไปซื้อส้มเขียวหวาน
วันนี้ฉันจะไปตลาดไปซื้อส้มเขียวหวานซื้อแอปเปิ้ล
วันนี้ฉันจะไปตลาดไปซื้อส้มเขียวหวานซื้อแอปเปิ้ลซื้อกล้วย
วันนี้ฉันจะไปตลาดไปซื้อส้มเขียวหวานไปซื้อกล้วย
รถตุ๊กตุ๊กบรรทุกถ่านรถขึ้นสะพานรถลงสะพาน เลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวา ตุกกระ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 ตุก โอเคอ่ะสองรอบนะคะ 3 4รถตุ๊กตุ๊กบรรทุกถ่านรถขึ้นสะพานรถลงสะพานรถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวาช้ากระตุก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 โลตุก บรรทุกถ่านขึ้นสะพานรถลงสะพานรถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวาช้ากระตุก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  กลับหลังค่ะกลับหลังค่ะ รถตุ๊กตุ๊กบรรทุกถ่านรถขึ้นสะพานรถลงสะพานรถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวาช้ากระตุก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 รถบรรทุกถ่านรถขึ้นสะพานรถลงสะพานรถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวาช้ากระตุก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 รถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวารถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวาช้าสะพานรถลงสะพาน
ในวันนี้เกม Happy Relax ของเราก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ แผนไทย แผนธรรม เจ็บป่วยคาใด คิดถึงยาไทย ก่อนไปหาหมอ Today I work happily, peaceful, successful and powerful.